สวัสดีค่ะ NapatFamily นะคะ บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูองุ่นก็อยากจะขอนำเสนอ 3 คำตอบนะคะเป็น 3 ประโยคง่ายๆดีกว่า ต้องพูดว่าอย่างนั้นนะคะ ที่เราได้ใช้แน่ๆกับลูกของเรานะคะสำหรับคนที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วนี่อาจจะเป็นประโยคภาษาอังกฤษที่แบบช่างจะเบสิกอะไรแค่นี้ครูองุ่นยังจะนำมาสอนอีกหรอ แต่สำหรับครูองุ่นแล้วนะคะ จะบอกว่าประโยคคำถามคำตอบเหล่านี้มันเป็นปัญหาสำหรับครูองุ่นมากสมัยแต่ก่อน คือโดนถามมาแบบนี้แล้วไม่รู้จะตอบว่ายังไงอะค่ะนะคะ คือตอบไม่ได้อะค่ะ ตอบไม่เป็น ตอบไม่ถูกนะคะ ลองมาดูนะคะว่าคำถามอะไร มีคนถามครูองุ่นสมัยแต่ก่อนว่า where are you where are you ก็คือคุณอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ ดูคำถามนะคะ แบบธรรมดามาก where are you คุณอยู่ที่ไหน แต่ทีเนี้ยตอนนั้นนะคะ คือครูองุ่นจะบอกเขาบอกว่าก็นี่ไงฉันอยู่ตรงนี้ไงนะคะ นี่ไงฉันอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่จะบอกว่าฉันนี่ไงฉันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันคือเราต้องตอบว่ายังไงอ่ะแต่ก่อนนะคะ เป็นอย่างนั้นเลย ครูองุ่นเป็นขนาดนั้น คือแบบว่า อุ๊ย ภาษาอีสานต้องบอกว่าปึกหลายนะ ภาษาอีสานคือปึกหลายเว้าบ่ได้บ่ฮู้เรื่องนะจ๊ะ จ้ะ คือประมาณนั้นเลยนะคะ เวลาเราจะตอบว่าฉันอยู่นี่ไง ภาษาอังกฤษนะคะ พอพูดแบบนี้นะ ก็คือ I am here I am here ก็คือฉันอยู่ที่นี่ไงนะคะทีนี้ครูองุ่นให้อีกนะคะ ให้ประโยคคำถามเอาไว้ถามลูกอีกสัก2ประโยคนะคะ ง่ายๆนะ ถ้าเราจะถามลูกว่าหนูอยู่ที่นั่นใช่ไหม อย่างเวลาบางทีลูกเล่นซ่อนหาใช่ไหมคะ เราก็แบบจะทำเป็นหาลูกค้นหาลูกนะคะ แล้วเราจะถามลูกว่าหนูอยู่ที่นั่นใช่ไหม เราสามารถถามลูกได้ดังนี้นะคะ Are you there นะคะ Are you there? Are you there? Are you there? เนอะ Are you there? คุณอยู่ที่นั่นใช่ไหมนะคะ หรือจะถามว่า Is that you? Is that you? Is that you? นั่นเป็นคุณใช่ไหม นั่นเป็นคุณใช่ไหม อย่างเงี้ยนะคะทวนอีกครั้งนะคะ เราจะบอก Where are you? Where are you? ก็คือคุณอยู่ที่ไหน ถ้าเราจะตอบว่าฉันอยู่ที่นี่ก็ I am here. I'm here. I'm here ก็ได้นะคะ ย่อนะคะ I'm here ก็ย่อมาจาก I am here นะคะ หรือถ้าเราจะถามลูกว่า Are you there? Are you there? คุณอยู่ที่นั่นใช่ไหมนะคะ หรือ Is that you? Is that you? ก็คือนั่นเป็นคุณใช่ไหม อย่างเงี้ยนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ รับรองนะคะ พูดบ่อยเลยค่ะ จนปัจจุบันก็ยังคุยกับลูกแบบนี้อยู่เลยค่ะ ค่ะ ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ